สวัสดีจ้ามื้อนี้แนวกินแลงสิมาเฮ็ดเนื้อเสือร้องไห้ย่างนะจ้าพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็มาหมักเนื้อกันก่อนนะจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า ซอสปรุงรสฝาเขียวเนาะ พริกไทยป่นจ้า ผงชูรสจักหน่อยเนาะจ้า ตามด้วยเกลือ น้ำมันพืชจ้า สับปะรดจ้า สับปะรดนี่สิเพิ่มความนุ่มให้เนื้อของเฮาเด้อจ้า คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ คั้นให้น้ำสับปะรดมันออกมาจักหน่อยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อเสือลงไปเลยจ้า มื้อนี้ใส่อยู่ที่ประมาณกิโลครึ่งนะจ้า ชิ้นใหญ่ๆงามๆเลยจ้า เสร็จแล้วก็นวดจ้า นวดส่วนผสมทุกอย่างนี่ให้เข้ากันกับเนื้อของเฮาเลยนะจ้า เพื่อสิเฮ็ดให้เนื้อมีรสชาติแล้วก็นุ่มเนาะ เสร็จแล้วก็ไปหมักไว้ประมาณ 45 นาทีนะจ้า เอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ ขั้นตอนต่อไปกลับมาเฮ็ดแจ่วขมๆกันเลยจ้า ใส่ขี้เพี้ยจ้า ขี้เพี้ยต้มสุกแล้วประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ ต่อไปกะพริกป่นจ้า ตามความมักเลยเด้อจ้า สิเอาเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ดีงัวจ้า มักขมๆกะใส่หลายๆเลยเด้อจ้า ตามด้วยน้ำปลา ผงชูรสจักหน่อยจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเด้อจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า เพิ่มความหอมเนาะ คนเล็กน้อยจ้า ปรุงรสด้วยเกลือเพิ่มรสชาติจักหน่อยเนาะจ้า คนส่วนผสมให้ทุกอย่างให้เข้ากันนะจ้า เสร็จแล้วก็ซิมรสชาติตามความมักเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงซอยลงไปเลยจ้า ตามด้วยลูกโดดเนาะ มักหลายใส่หลายเด้อจ้า <laughs> ต่อไปก็ต้นหอมผักชีจ้า คนให้เข้ากันนะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แจ่วเพี้ยขมๆของเฮา พร้อมที่สิกินกับเนื้อย่างนุ่มๆแล้วจ้า ต่อไปเฮาก็ไปเบิ่งเนื้อกันเลยเนาะจ้า ครบ 45 นาทีแล้ว เอาเนื้อขึ้นไปย่างเทิงเตาเลยเด้อจ้า ใส่ไฟอ่อนๆจักหน่อยเด้อจ้า ให้มันมีขี้เถ้าจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเนื้อเสือของเฮานี่มันสิมีมันหลายจ้า คอยกลับด้านตลอดเด้อจ้า มันสิไหม้เนาะ สิเอาสุกประมาณใดกะแล้วแต่ความมักเด้อจ้า ตรงนี้ กลับด้านจ้า คอยกลับด้านเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมันสิไหม้ นี่จ้า สิเอาประมาณนี้เด้อจ้า ข้างในนี่ก็สิยังเป็นแบบนุ่มๆ ยังบ่ทันได้สุกปานใดเด้อจ้า ข้างนอกนี่ก็สิกรอบเหลืองเนาะ สิเฮ็ดให้เนื้อของเฮานี่กินแล้วบ่เหนียวเด้อจ้า เสร็จแล้วก็นำออกจากเตาได้เลยจ้า เตรียมเอาไปหั่นได้เลย หั่นเป็นชิ้นตามความมักเลยเด้อจ้า สิเอาชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเนาะ นี่จ้า เนื้อกำลังกินเลยจ้า ข้างในก็ยังแบบฉ่ำๆอยู่เนาะจ้า มากินกันได้เลยจ้า บัดนี้ จิ้มแจ่วขมๆนะจ้าพี่น้อง เนื้อนุ่มกำลังดีเลยจ้า จั่งใดกะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า